คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก ควรเล่นอย่างมีสตินะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกมเนโกะนำโชคนะครับผมหรือว่า เกมแมวเหมียวเองนี่เองนะครับผม ไปวันนี้เรามี budget อยู่ที่ 2,000 นะฮะเราจะเล่น bet เท่าไหร่ดีครับผมเล่น bet 10 ก่อนละกันนะ ไปฮะไม่เอาดีกว่า bet 10 มันน้อยไปนะสำหรับเราเราต้องเล่น bet 20 แล้วกันครับผม มาเริ่มเลยฮะ แซลมอนคูณ2 24ครับผมสวยได้แหม่มไหลอีก มันต้องได้เข้า scatter นะครับผมเกมนี้มันถึงจะคูณหนักๆนะถ้าอยู่ข้างนอกมันคูณไม่ค่อยหนักนะครับผม สวยขอ โคมไฟมาโคมไฟมาแถวแรกหน่อยครับผมมา โอ้โหไม่มา ถ้ามานี่คือรวยเลยนะครับผม แซลมอนสวยครับทำได้ดีทำได้ดี ไปครับเอ้ยสวยครับคูณ4ฮะ48เหลือ22โอ้โหแซลมอนมาคูณ4อีก80ครับผมสวยงามฮะได้10คูณ4อีก โอ้โหคูณ6 48ฮะ โอ้โห มาแล้วครับผมมาแล้วฮะ อันนี้แค่เริ่มต้นครับผมแค่เริ่มต้นฮะ176จัดไปครับมา ไปต่อเลย22หมุนเหมือนเดิม โอ้โหเกือบได้เข้า scatter ฮะ อ้าวไหลไปฮะ เอ็ดมายาวๆกรอบทองตัวไรโอ้โห โอ้โหได้วายเชื่อมคูณ4ฮะ80ครับผมสวยใบพัดมา แถวแรกโอ้โห ใบพัดไม่มาแถวแรกก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่แต่ถ้ามานี่คือปังแน่ๆครับคูณ6แล้วตอนนี้โอ้โหได้คมไฟสวยครับ300โอ้โหใบพัดไม่มาฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรยังได้โคมไฟมาแทนนะครับผม548ฮะ ไปครับผมแบตรอบสุดท้ายฮะ มาครับคูณอีกแล้วคูณ2ไหลไปฮะ มาเคคูณ4อย่างนี้864โอ้โห เกินไปแล้วครับผม10มาอีกครับคูณ6ไป12ฮะเอาได้ไหลอีกคูณ6ไปอีก โอ้โห รอบนี้906เลยฮะ เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมเกมนี้ มันคูณยับยับขนาดยังไม่ได้เข้าถ้าได้เข้านี่ขนาดไหนอ่ะ โอ้โหตอนนี้เรา โอ้ยบวกไป906นะตอนนี้เราบวกมาที่ 1,253 แล้วครับผม เหลืออีก5หมุนฮะ โอ้ยสวยจัดเลยครับเมื่อกี้คือสวยจัดเลยครับทุกคน ไปต่ออีกแล้วลดเบ็ดหน่อยแล้วกันนะเราขอแค่บวก1,000เดียวพอถ้าลดเบ็ดมามันก็อาจจะ save เงินเราได้อยู่นะ ไปฮะ30หมุนครับผม โอ้โหได้เคสวยฮะ ไม่น่าเลยไม่น่าลดเบ็ดเลย โอ้โหใบพัดสวยงามครับผมมาแล้วใบพัดเราได้กองอีก สวยงามไหลยาวๆแต่ไม่มีตัวคูณไม่เป็นไรฮะ ไปฮะ105ครับผม ขนาดลดเบ็ดมาแล้วมันก็ยังโอ้โหแซลมอนสวยงามคูณ2อีกครับ51ฮะ โอ้โห ไปครับยาวๆแตกยับๆเลยครับผมวันนี้ฮะ 51.2 ครับมาฮะ ต่อครับอีก21หมุน โอ้โหได้เคตัวแพงมาทีนะ อีก12รอบครับผมมา เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยสิเอาหน่อยสิโอ้โหไม่เอาเลย เฮ้ย โอ้ไปเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แต่ยังไม่ไหลรอบท้ายโอ้โหโอเคครับผมวันนี้ก็ บวกมาพอสมควรนะครับผม854ตอนแรกเราบวกมา 1,200 กว่าแล้วนะแต่แบบ เราเพิ่งไป เสียไปรอบสุดท้ายที่เราเล่นเบ็ด16นะโอเคไม่เป็นไรฮะแต่ก็ยังบวกอยู่ที่854นะครับผมสำหรับใครอยากมาเล่นเกมสล็อตด้วยกันนะก็ พิมพ์ผมเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับตรงคอมเมนต์ไปกดเล่นกันได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนแล้วครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับคลิปหน้าฮะ